การที่จะอ่านตนออก บอกตนได้ ใช้ตนเป็นเห็นตนให้ชัด จึงสำคัญยิ่งที่ต้องมารู้จักอุปนิสัย รู้จัก วาสนา รู้จักจริต รู้จักจริยา ใจของคนเราเนี่ย เมื่อได้รับการอบรม จากสิ่งแวดล้อมชนิดใดบ่อยๆ หรือว่าเข้าไปเสพคุ้นกับสิ่งใดบ่อยๆ ก็จะเกิดความคุ้นเคย แล้วก็พอใจในสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็ ใจก็จะไปเกาะเกี่ยวพัวพัน อยู่กับสิ่งนั้นๆ การที่จิตท่องเที่ยววนเวียนไปตามอารมณ์ ตามประเภทที่จิตชอบนั่นเอง จึงเรียกว่า จริตนะ คำว่าจริตก็แปลว่าจิตที่เที่ยวไปนะ เช่นจิตที่เที่ยวไปในทางดี สั่งให้กายให้วาจากระทำดีๆเรียกว่าสุจริตนะ ถ้าเที่ยวไปในทางถ้าจิตเที่ยวไปในทางที่ชั่ว สั่งให้กายสั่งให้วาจาเนี่ย ทำพูดในสิ่งที่ชั่วก็เรียกว่าทุจริตนะ ดังนั้นจริตจึงแปลได้ว่าความประพฤติกิริยาอาการ การอบรมหรือว่าการเสพคุ้นกับสิ่งใดบ่อยๆจนเกิดเป็นความเคยชิน มันจึงมีอิทธิพลส่งผลให้เกิดเป็นอุปนิสัย ดังที่หลวงพ่อชาบอกว่า เธอจงระวังความคิดของเธอ เพราะความคิดของเธอจะกลายเป็นความประพฤติของเธอ เธอจงระวังความประพฤติของเธอ เพราะความประพฤติของเธอ จะกลายเป็นความเคยชินของเธอ เธอจงระวังความเคยชินของเธอเพราะความเคยชินของเธอจะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอ เธอจงระวังอุปนิสัยของเธอเพราะอุปนิสัยของเธอ จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเธอไปทั้งชาติ